ลุ้นลุ้นได้ไหม อันนี้กวงอยู่ ไปค่ะ เห็นตรงนี้ เกือบเหยียบนาง ขากวงจ้ะ บวม บวมน้ำ สภาพเห็ดผึ้งอ้ายมื้อนี้ มีแต่แบบบวม เป็นหยังเนาะ
นาที ระยะทาง
เบิ่งนี่
1 กิโลเมตรแคลอรี่
บ่ได้เลยตัวนี้
173 ความเร็วปัจจุบัน
ได้อยู่
25 นาที 27 วินาที
บ่ได้พี่น้องเสียดายเนาะ ตรงจุดนี่ไหม จุดเมื่อกี้นี่ไหม เกือบ10ดอกเนาะ เสียดายมันเน่าพี่น้อง เกิดจากหยัง บ่แม่นเน่าฝนเด้อ เน่ามันอ้าวแล้วมันออกมาบ่สุดบ่เนาะ เห็ดเบื่อ เห็ดตายเบื่อ หลายขนาดเลยป่านี้มีแต่เห็ดตายเบื่อบ้างนะ เบิ่งนี่ ตายเบื่อแบบสีแดงเลยเด้อ ป่านี้นะ เราเห็ดตายเบื่อแบบ เบิ่งนี่ ตายเบื่อแบบสีแดงเลยนี่ เห็นบ่ เห็ดตายเบื่อสีแดง เห็ดมาริโอนะ เวลามันถึกฝนแล้วมัน จุดมันก็จะออก มันก็เหลือแค่สีแดง คือเห็ดน้ำหมากเนาะ พี่น้องเบิ่งนี่ ตรงนี้ โอ้ย พุด เกลียด ตรงนี้ ตรงอ้ายเคยเอาเด้อจ้ะ ออกให้อ้ายอีก นี่ค่ะ นี่ นี่ เก็บเลย ว้าย โชคดีจังเลย ฝนตกมื้อนี้นะ ตกแบบคือแบบอาบน้ำไหม น้ำชาวเวอร์ สิเก็บให้มันม่วนๆ ก็ค่อยไปหนีประนอมก็บ่ได้เด้อพี่น้องเอ๋ย น้องโหเป็นหยัง คุณยุงจ้ะ คุณยุงนี่สุดยอดอีหลี ป่านี่เป็นป่าใหญ่นะ จอดจนสุดพุ่นละจ้ะ อ้ายบ่คิดเลยว่าปีนี้สิมีเห็ดให้อ้ายเก็บอีหลีเด้ มันมีตรงพุ่นน่ะ ตรงนี้ก็มีบ่หลาย เห็ดผึ้งก็บ่หลายปีที่แล้ว ไปค่ะ อันนี้คือแบบโปลิโอ ขาดน้ำ ออกมาหมดช่อเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกเนาะ อาจจะให้พ่อใหญ่มาส่งจ้ะมื้ออื่น ห่อข้าวมาพร้อม ปวกพี่น้อง อันนั้นก็เป็นเห็ดผึ้งนะ อันนั้นก็เห็ดเบื่อ เห็ดปวก เห็ดปวก
ระยะเวลา 38 นาที 2 วินาที ระยะทาง 1.5 กิโลเมตรแคลอรี่ 244
ไอ้ใส่ฟิตแอปเลยจ้ะในการย่างเป็นแอป ของการออกกำลังกายเนาะ
ปัจจุบัน 49 นาที 22 วินาที
แล้วมันก็ สามารถให้เราออกไปหารถเราได้เนาะ เห็ดปวก อวบมาก โอ้ย สวยมากเลย คู่เห็ดปวกเลยจ้ะ ไม่ใช่เห็ดปวกสีก็จะคล้ายกัน แต่มัน น้องสิเห็นว่าตรงนี้มันสิมีตะข่ายตรงนี้ แล้วมันสิบ่มีวงแหวนเนาะ พี่น้องจ๋า ไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้ย พี่น้องเห็นยังบ่ อันนี้เห็ดเบื่อนะจ๊ะที่ไอ้บอกเนาะ พวกเห็ดเบื่อนี่หลายแฮง หันมาค่ะที่รัก ปอดพุ่นอีกพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องเห็นพุ่นบ่กับพี่ เต็มตะกร้าเลยพี่น้องจ้า ได้อยู่เกือบแก่ เดี๋ยวค่อยซ่อมเอาเนาะ ไปส่องเบิ่งก่อนเด้อ เต็มแล้วอ่ะ เอาภาษาตัวนี้ มันได้บ่ล่ะ มันได้อยู่นะ บ่ได้แล้วเนาะบ่เอาเนาะ เลือกได้แล้วบัดนี้ ตัวนี้เอา ขาออก ขามันบ่ได้พี่น้อง มาเด้อผู้ใดมาเห็นเห็ดน้ำไม้ แน่นมากเนี่ย เดี๋ยวโทรบอกคุณยายก่อนเด้อว่าอย่าเป็นห่วงอายเนาะ ไปค่ะ ข้างๆอายนี่เป็นเห็ดเบื่อที่กินแล้วตายเลยเด้อจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวานเน่าซ้ำ มานี่ ขาไม่ค่อยสีได้เลยอะ นี่จ้ะ ให้เต็มตะกร้าแล้ว ยิ่งเจอ ขาส้มจ้ะ เน่า ขาส้ม มันบ่ได้แล้วจ้ะ เอาไว้นี่แหละ แค่นี้เขาจะบนิยมกินเลยจ้ะอยู่นี่ เห็ด หน้างัวเห็ดพุงหมูนี่ไหม ไม่รู้ว่าทำไมนะสวยมาก ที่พี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดผึ้งหวานปาดพุ่นอีก แห่งสีเมื่อแห่ง แต่พี่น้องเบิ่งนี่ เต็มแล้ว สิเต็มไหม ดอกนี้ดอกนี้ โอ้ยไอเสียดายเด้ไอไปอยู่ซ้าย ไอไปงมหมักหอยอยู่ซ้ายพี่น้อยเอาว่าดู ฮะ มันมีแต่คนเฮาเนาะ มันต้องแบบว่า อย่างแบบนี้ก่อนนี่เด้ อันนี้ก็แก่แล้วพี่น้องได้บ่นี่ เห็ดผึ้ง ขาลายสองดอกคุณอีกผู้ พี่น้องจ้า อย่า ผึ้งขาลาย โอ้ยพี่น้องได้ยินเสียงอันนี้บ่ ไอ้สิฟ้าออกบ่นี่ อย่าพ่อใหญ่เพิ่นเป็นห่วงเนาะ สิวนออกเลยเด้อจ้ะ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว แล้วพ่อใหญ่เพิ่นสิเป็นห่วงอายไหม เนาะเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ โอ้ยจะให้หลับตาไอนอนบ่หลับดอกคืนนี้ว่าเลย พี่น้องมึงนี่ พี่น้องมึงนี่ ตัดเลย
6 นาที 9 วินาที
พี่น้องจ้า
ระยะทาง 2 กิโลเมตร แคลอรี่
โอ้ยได้จ้ะ
352 ความเร็วปัจจุบัน 54 นาที 36 วินาที
ขาบ่ค่อยงามเนาะ แต่ก็ถือว่าได้นะ ไปค่ะ เหี่ยวไหม ได้ นี่อีกดอก งามเนาะ เหนียวมากเอาบ่ได้ รกขนาดไหน ฉันก็จะไปหาเธอ ลองดูนี่สิ โอ้โห ว้าว กำลังเกิดเลย เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจังตัดขาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิฟ้าออกเลยจ้ะมันจะมืดแล้วเนาะ ไกลเติบเลยนี่ โอ้โหไอมา4 โมงเลยจ้ะมัน แรกๆว่าสิบ่ได้ออกมาเพราะว่า ฝนตก เลยบอกกับพ่อใหญ่ว่า เอาไปตักบลูเบอร์รี่ดีกว่าเพราะว่าซื้ออุปกรณ์ ตักบลูเบอร์รี่มานะ เอาไว้เนาะ นี่จ้ะเอาไว้รอบหน้านี่ เลือกได้แล้ว เห็ดปวก เต็มพิกัด โอ้มันงามเนาะ ขาโอ้เห็ดปวก ไม่ต้องใส่แล้ว เท่า เอ้า มีเห็ดตะไคร้เสยป่านี่ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ บ่เอาดอกเนาะ มา หมุนทางไหน หมุนทางไหนก็มี เอ้า อีหยังนี่ อีหยังคะหญิง โอ้ย อะไรกันนี่ บันเทิงแล้วบาดนี้ โอ้ย ตาย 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 พ่อใหญ่ พ่อใหญ่นี่น่ารักขนาดเลย แล้วแถมยังไอบอกว่าฉันไม่ไป มันไม่มี ปีที่แล้วมันมีแค่เห็ดผึ้ง แต่ไม่ใช่ยามนี้ เพราะว่ายามนี้เด้ คนไทยไง ไปเหอะ เพราะว่าไปตักบลูเบอร์รี่ เพราะว่า เอ้ย อายเสื้อลาวระเบิดนี่ ย้อนว่าเสื้อเพิ่นระเบิดพี่น้อง อ้าว ไปอีก ไป ย่างมาไปยังบ่สุดเลยนี่ บ่มีต้องใส่มา ไอเห็นเหลืองๆทางนี้ วนมาทางนี้ค่ะ เบิ่งนี่จ้ะ ป๊อด พุ้น พุ้น โอ้ย เอากระดาษออกมาใส่ก่อนเด้อ เห็ดเหลือง ว่าอีกก่อน ว่าอีกก่อน อายุเฮ็ดจ้า อยู่แจพอ ถามว่าไกลอยู่บ่ จากเฮือนกะ ไกลอยู่เด้อจ้ะ พ่อใหญ่บีบแตรแล้ว แป๊บนึงพ่อ สิถิ่มไว้ก็ย้านจำบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ ไอ้โทรบอกเพิ่นก่อนเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นบีบแตร
ระยะเวลา 1 ชั่วโมง 6 นาที 20
ปาดขาก็อวบอวบ เบิ่งแหน่นี่พี่น้องจ้า เจ็ดสุดยอดไปเลยวันนี้นะ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้จั่งเอาเมือได้ มีถุงอยู่นะ ย่านถ้าเปิดก็มาได้อยู่แต่ย่านจำตรงนี้บ่ได้ มาจ้ะเนาะ สงสัยสิได้ตัดนิ้วชี้เพราะว่าหยัง นิ้วชี้นี่ตัดเพราะว่าเวลาสไลด์โทรศัพท์น่ะ มันจะสไลด์ได้ไม่ใช่มันสไลด์ยากจ้ะ แสดงว่าป่านี่บ่มีคนมาหาเลยอะ ป่าตัวพุ่นน่ะ มีคนหาเลยจ้ะ ป่าที่ไอไปประจำน่ะมันก็เลยบ่ค่อยได้ คนหาหลายจ้ะ ไปค่ะ ปีที่แล้วไอ้แจกเฮ็ดก็บ่ครบเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหลายคนเนาะไอ้เอาเมื่อตากแห้งเมื่อก็แจกบ่ได้ครบเด้อพี่น้องเอ้ยโทษหลายๆหลายคนเนาะจ้ะเนาะแบ่งกันกิน ไปค่ะณตอนนี้นะคะ พี่น้องจ๋าณตอนนี้ โอ้ยดูสิ <laughs> สวดจูนพูน ไปพี่น้องพ่ออีกแล้ว ใส่ถุงก็ได้รอบนี้เด้อ ถุงกระดาษ ม่วนเด้ อายเอ้ย ปาดพี่น้อง อายให้พี่น้องเบิ่งเด้ โอ้ย ฟังพุ่นอายยังบ่เห็น เมื่อกี้นี่ ไอ้เพิ่งหันไปแล้วไอ้พ่อ ป๊าดไอ้ว่าอีกอน อายุทำไมตรงนั้น ไปแย่งกับฝรั่งอยู่คู่มือ นี่ดี ตรงนี้ซุ่มพ่อมเอา เก็บเห็ดบ่ค่อยงามหน่อยเด้อ ไอ้กะฟ้าวจ้ะ มันค่ำแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ฟังเอาเสียงยุงปานใด โอ้ยโพดโพแล้ว เจอแจ็คพอต แจ็คพอตอีหลี ทองคำในโคกพี่น้องมือนี่ โอ้โห ปาด พี่น้องเบิ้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 งจ้ะเบิ้ง โพดโพ อวบพ่อมาโอ้โห เบิ่งนี่ขาดูขา อือหือคุณทอง กินข้าวบ่ได้หลายเลยมันนี่นะ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะ เบิ่งนี่ อ้ายบ่อยากคนแนมหา บ่อยากคนแนมหา บ่อยากแนมหาอีหลีเด้อแต่ก็เมื่อบ่ได้จ้ะ ต้องเอาเธอกลับบ้านด้วย เอานอนกลับบ้านด้วย เนี่ยมันเต็มเลย ป๊าด ไอ้บริโม่ด้วยจ้ะ ฟังพูดอีก จักสิออกจังไดแล้วเนาะเห็นแล้วกะ บ่จังว่ากัน ถ้าบีบแตรอีกเทื่อหนึ่งไอไปเลย เราบ่ได้บีบแตรเร่งดอก เพิ่นก็เบิ่งนางอยู่ในรถนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ ย้านไอหลงเนาะ เป็นห่วง นี่ค่ะ ว้าติโท ว้าติโทติโทติโท มีคนย่างโขกนี่ มีแต่อาย เฮ็ดงานหนักเบ้อตอนแรกนี่ บ่ได้เฮ็ดกินหรอกจ้ะ ตากบัดนี้นะ สวยด้วยอ่ะ มืดแล้ว ต้องพูดอีก โอ้ ตาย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  ม่วนได้ม่วน สะใจขนาดมันนะ มืดสิมาเล็ม ปักจุดแลนด์มาร์คให้เจ้าของก่อน ไปอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแฮงแล้ว มืดไหม คือฝนสิมานี่ เดี๋ยวจะมาใหม่เนาะ มืดเนาะพี่น้องเนาะ
ระยะเวลา 1 ชั่วโมง
เอา
21 นาที 29 วินาที
ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่ เต็มตะกร้า
ระยะทาง 3 กิโลเมตร
ป๊าด
แคลอรี่ 499 ความเร็วปัจ
เก็บเห็ดฟ้าๆนี่มันสิบ่ม่วน เพราะว่า เห็ดมันบ่งาม ทำให้เห็ดไม่สวย เห็นเห็ดผึ้งอีกได้ตอนนี้นะ หันมานี่บัดนี้ มึงนี่ เบิ่งนี่ โอ้ย พอแล้วมันมืดแล้ว ไปไปนี่ แล้วก็ในถุงอีก เห็ดอย่างนี้ เห็ดปวก เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน อย่าเห็นอีกเด้อ เดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะพรุ่งนี้ เนาะป่านนี้เรารู้ ไปค่ะ เห็ดหลายขนาดเลยอะ แน่นอน พี่น้องจ๋า ลุก
Oh my God.
ว้าวพี่น้องเต็มเลย หลายขนาดเลยอะ ลุก everywhere ค่ะ
Oh là là, beautiful.
โอ้ยพี่น้อง so happy เบิ่งไอ้ได้เต็มตะกร้าเลยนะ ก็เต็มถุง อีกจะดอกง่ายๆฝนตกด้วยนะวันนี้อ่ะฝนตก ไอซีให้พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งอยู่เด้อ ตอนที่ไอออกมานะจ๊ะเนาะ เยอะมาก สำหรับวันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะดูบรรยากาศรอบๆแคมป์วันนี้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอน ปาดเบิ่งนี่จ้ะ โพดโพเนาะ เห็ดผึ้ง จะสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าบ่นอนได้หลายกว่านี้อีกเดี๋ยวไอจะแกงนะคะไอจะแกงเนาะอันนี้ก็เป็นเห็ด มันปูที่ได้โพดโพอีหลีจ้ะ โพดอีหลีมันนี้ได้หลายแห้ง ไอก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีค่ะ